ผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครผ่านด่าน ที่ทุกคนติดกันนะครับ ส่วนใหญ่นะ เป็นด่าน สี่สิบแปด ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดด่านยาก สี่สิบแปด นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่สามารถผ่านได้นะครับ ที่หาได้จากตู้สิบปีที่เราจะมานะครับ หรือ อ่าตู้ที่ใกล้ที่จะมานะครับในด่านนี้นะ ด่าน นี่ ด่านไหนอ่ะนี่สี่สิบแปดนะครับ เห็นไหมคนติดเยอะมาก สำหรับผมนะมันเยอะนะ โดยตัวละครฟรีที่หาได้ฟรีๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากตู้สิบปีนะ แล้วก็จากด่านนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะ ตัวละครแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็เป็นบาวปากกระพงนะ ซึ่งผม ไอ ดี ที่ไม่มีนะ ผมย่อยไปแล้ว ผมเผยย่อยไป ผมก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เพราะมันถือเหมือนกันนะ ตัวบาวปากกระพงนั้นมันจะมีความสามารถไอ ยื้อชีวิตอยู่นะครับ ประมาณห้าวินะ ก็ใช้ตัวนั้นแทนก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีนะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวลำนำเย้ายวนฟรีนะ ผมก็จะใช้เป็น ตัวลำนำเย้ายวนใช่ไหมเออก๊อปปี้ดับเบิลชีก็มีนะครับในในนั้นก็ใช้ไปนะครับ นี่เสือขาว เอ่อ หาไม่เจอ ตัว นั่นที่ไหนอ่ะอันนี้ก็หาได้ฟรีนะครับนี่ก็ใช้ได้ นี่ก็ได้นะครับ นี่ด้วยอันนี้ก็น่าจะหาได้นะครับนี่นี่ใช้ได้เอาไป นี่ตัวลำนำฟรีนะ หลักๆก็จะใช้ประมาณแค่นี้นะครับแล้วก็ ถ้าจริงๆถ้าอยากจะใช้มันคุ้มสุดนะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับว่ามันมีลบบัฟศัตรูนะก็สามารถใช้ได้นะครับนี่ แล้วผมที่ทีมที่ผมดับมานะครับก็เป็นประมาณนี้นะนี่เกียร์ก็อันนี้ก็ใส่ตัวอื่นแทนกันนะครับเป็นตัวเปาปากกระพงนะหาได้จากตู้สิบปีนะครับ แล้วไปที่ก็เกียร์ตามนั้นตามนี้ครับ ตัวนี้ก็ตามนั้นตามนี้ครับ ก็ใส่เป็นปล่อยตัวไปก็ได้นะครับเพราะว่าเราเอามาใช้ skill นี้นะ ลดพลังความลดความเร็วในการโจมตีศัตรูนะครับ ตัวอย่างก็ตามนั้นตามนี้ครับ คือมันยังไม่ปั้น max นะผมว่าจะปั้นเยอะเอามา combo ตัดแร่นะ เสือขาวก็ตามนั้นตัวนี้นะ ผมเคย ไอดีผมปั้น max ไปแล้วนะแต่ไอดีนี่ผมย่อยเล่น อันนี้ก็บอกมาละไอดีก็ตามนั้นตามนี้ครับส่วนใหญ่เป็นเกียร์ปล่อยตัวไว้นะ ตัวนี้ก็ตามนั้นตามนี้ครับ นี่ตามนั้นตามนี้ ตามนั้นตามนี้ อ่าก็แค่นี้นะ โดยส่วนใหญ่ก็ต้องพึ่งเพื่อนนะครับเพราะว่าตัวเรายื้อไม่ค่อยไหวอยู่แล้วนะเพราะมันเป็นตัวฟรีนะครับนี่ด่านสี่แปดนะ ก็ ทีมหนึ่ง ก็ใช้ของตำนานก็ได้นะครับท็อปตำนานนะ นี่เขาใช้ตัวเป็น ตามนี้นะครับ ก็จะลองดูนะว่ามันจะไหวไหมเพราะว่าตัวก่อนมันก็ไหวนะตัวนี้มันมันไม่รู้จะไหวเปล่านะ ก็ทำพัดนะครับ เห็นไหมสายใหม่มันก็ติดอยู่นะ ถ้าแข็งก็จะหมดนะครับเราก็แค่กดอมตะนะ เราต้องค่อยๆเล่นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไม่มีทางผ่านได้ตั้งแต่รอบแรกนะ ต้องค่อยๆเล่นนะครับ แต่ถ้าไหวก็พยายาม อ่ายื้อให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ปล่อยตัวสายใหม่ออกมาให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อให้มันลำนำเย้ายวนตัวนี้นะ ตัวให้มันไปตีป้อมนะครับ ก็พยายามลำนำให้ได้มากที่สุดนะครับ ยื้อนานเท่าไหร่ก็ว่ายื้อเท่านั้นนะ เห็นไหมแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ก็มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ใช้กระดาษอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันด่านล่างๆช่วงใหญ่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยยากนะครับ มันจะไปยากตรงด่านหนึ่งศูนย์ห้านะ ด่านหนึ่งศูนย์ห้าก็ใช้เซตนี้ได้นะครับ เพียงแต่ ต้อง ปั้นแม็กตัวฟรีทุกตัวนะครับ มันถึงจะผ่านได้นะ คือผมเคยใช้ผ่านอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปหน้าแล้วกันเฮ้ยทำคลิปนี้ก็ได้มั้ง ใช้ทีมตำนานมาแล้วด้วยสิ ไม่รู้จะผ่านไหมนะ เดี๋ยวไปลองดูกัน ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยไปดัดทีมนะครับ ด่านนี้ก็คนติดเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมต้องคัดทีมด้วยนะว่าทีมไหนมันไหวนะ ไม่ไหว งั้นผมใช้ พี่อันนี้แล้วกันเนาะ พี่จอนนะ พี่จอนก็น่าจะไหวอยู่นะ ทีมพี่จอนแล้วกันเนาะ เผื่อดวงดีได้ตัวลำนำนะ คือด่านนี้มาถึงต้องกดอันนี้เลยนะ อมตะนะครับ ไม่งั้นป้อมแตกนะ ระวังไว้ด้วยนะด่านนี้ ไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่ามันยังไงตัวผมยังไม่แม็กเลยแต่ตัว ไอ ดี อื่นมันแม็กแล้วนะ ก็เลยไหวนะครับ ไอ ดียังไม่แม็กนะ ตัวฟรีมันยังไม่แม็ก เห็นไหมมันไม่ไหวนะ แต่ต้อง เอาจริงๆนะครับ ด่านถ้าเรามีตัวอื่นมาทดแทนก็สามารถแทนได้นะครับ ก็คือตัวมันเป็นตัวฟรีที่หาได้นะ แต่ด่านล่างๆคือมันผ่านแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พวกด่านที่คนติดเยอะๆนะ ด่านล่างๆที่คนติดเยอะๆนั่นมันคือผ่านแน่นอนอยู่แล้วนะ เนี่ยเนี่ยด่านนี้ก็ติดก็คนติดเยอะนะเห็นไหม นี่ติดได้ไงเนี่ยคือป้ายตำนานไม่ใช่เลย อ๋อเขาทำทีมพีร้อยนะ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเขาก็เล่นตามสไตล์เขานะ ด่านล่างที่คนติดเยอะผมก็จะลองมาผ่านดูนะด่านนี้ คนก็ติดเยอะนะ เซตนี้นะครับ คือเปลี่ยนจาก นาฬิกาปู่เป็นตัวละครอื่นนะครับ ก็ใช้เพื่อนเหมือนเดิมนะ ปัจจัง ปัด ก็กดอมตะนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอันนี้นะ แล้วก็ผัด เราสามารถเปลี่ยนจากตัว อ่า เปลี่ยนจาก ไอตัวเจสสิก้าตัวนี้ได้นะครับ ที่ผมกำลังกดอยู่เนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนเป็นตัวอย่างตัวตลกได้นะครับ มันหาได้จากกล่องเหมือนกันนะ แล้วก็ทุกตัวที่ที่จะเอามานะครับ ที่เป็นตัวฟรีนะ ควรจะปลดธาตุทุกตัวนะครับ เพื่อให้ได้ ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวไร้ธาตุนะ ตัวไร้ธาตุนั้นมันจะโดน skill ง่ายนะครับ ทำให้อาจจะเปราะไปนิดนึงนะ เหมือนในตัวไอเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเห็นไหม มันโดนยิงก็ตายแล้วเห็นไหม การที่จะโดน skill ง่ายนะครับ เพราะมันไร้ธาตุนะ ผมยังไม่ได้ปลดมันเลย ว่าจะปลดอยู่แต่ขี้เกียจ แค่ยื้อไว้ให้มากสุดเท่าที่ทำได้นะครับ โทมาโตมาก็ปล่อยออกมานะครับ เพื่อให้ศัตรูตีช้าลงนะ เฮ้ย ตัวหน้าเริ่มแตกแล้ว ต้องพยายามยื้อให้มากสุดนะ โอเคแพ้ ตอนนี้แพ้นะ เพราะว่า ไอ้บอส ตัวที่มันถือหัวใจมันมีความสามารถในการ ผลักนะครับ ผลักแล้วก็ฆ่านะ ซึ่งมันแรงมากๆนะ ก็ มันก็ผ่านได้นะ ปกติคือผ่านได้นะ ไอ้ด่านนี้ก็ผ่านอยู่แล้ว ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คือมาโชว์แค่ด่าน สี่แปดนะ ด่านอื่นผมจะค่อยบอกทีหลังแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โดยหน้าทีมก็มีประมาณนี้นะ เกียร์ก็บอกไปแล้ว ทุกอย่างก็บอกไปแล้วนะครับ หลักก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Staring down the barrel, waiting for the fire.